คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ 22 สิงหาคม การเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ ลูกาบทที่ 17 ข้อ 24 ด้วยว่าเปรียบเหมือนฟ้าแลบ เมื่อแลบออกจากฟ้าข้างหนึ่ง ก็ส่องสว่างไปถึงฟ้าอีกข้างหนึ่ง บุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ในวันของพระองค์
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้กำลังกล่าวถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ที่เปรียบเหมือนฟ้าแลบ และจะไม่เหมือนกับการเสด็จมาครั้งแรก ที่มีเพียงไม่กี่คนต้อนรับการเสด็จมาของพระองค์ ในฐานะพระกุมารในรางหญ้า การเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ทุกคนทั้งโลกจะได้เห็นการเสด็จมาของพระองค์อย่างแน่นอน เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา พระองค์จะทรงทำให้ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพระคริสต์ต้องหวาดผวาด้วยความกลัว และผู้ที่ถูกล่อลวงก็จะได้เห็นว่าพระคริสต์ที่เที่ยงแท้เป็นเช่นไร ในวันนั้นจะเป็นวันที่ไม่มีใครคาดถึง เพราะจะเป็นวันที่ดำเนินไปอย่างปกติเช่นทุกวัน เหมือนในสมัยโนอาห์ที่มนุษย์กำลังกินดื่มกันโดยไม่ได้ตั้งตัวว่าน้ำจะท่วมโลก พระเยซูคริสต์จะมาอย่างที่ขโมยแอบเข้ามาในตอนกลางคืน คือมาในช่วงที่เรานอนหลับและไม่ได้เฝ้าระวัง จึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่เราต้องคอยเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เสมอ เหมือนกับการเฝ้าระวังไม่ให้โจรมาลักขโมยเราได้ในยามกลางคืน หากไม่ระมัดระวังคอยจดจ่อที่พระวจนะของพระเจ้าไว้เสมอ เราก็อาจจะหลงไปกับโลก และลืมไปว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาได้เหมือนกัน สิ่งใดที่ช่วยให้เรามีชีวิตกับพระเจ้าได้ เราก็ควรดำเนินอยู่ในวิถีแบบนั้น แล้วเราจะไม่หลับไหลในความเชื่อ แต่จะตื่นตัวเฝ้าคอยการกลับมาของพระเยซูคริสต์เสมอ ให้เราไวต่อการตักเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา อย่าให้เราเป็นเหมือนหญิงโง่ที่เตรียมน้ำมันตะเกียงมาไม่พอ และพลาดการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์
ดำเนินชีวิตอย่างเฝ้าระวัง จดจ่อที่พระวจนะของพระเจ้า และเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเฝ้าระวังอยู่ในวิถีของพระเจ้า ไม่หลับไหลในความเชื่อ แต่ตื่นตัวในการเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาอีกครั้งของพระเยซูอยู่เสมอ และไวต่อคำเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลา เพื่อลูกจะไม่พลาด แต่พร้อมเมื่อพระองค์กลับมา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน